โอเคมันมาแล้วนะครับเออได้เจอกันสักทีนะครับมา มาแปลงร่างเลยแล้วกันนะครับมา มาดูวิธีการปราบเจ้านี้กันเลยนะครับ มาครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันอีก <laughs> Roblox กับแบบ Blox fruits ต้องรีบหน่อยนะไม่งั้นมันแทะเรือผมพังแน่เฮ้ยหยุดไอ้โด <laughs> ไม่หยุดเลยนะ <laughs> เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหโอ้โหจะพังแล้วเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะมาครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูอ่าวิธีล่าวัตถุดิบนะครับในทะเลใหม่นี้นะในอีเวนต์ใหม่เลยนะครับว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ยมีเทคนิคในการล่าและก็ล่าจากตัวอะไรได้บ้างนะครับหลักๆก็จะมีนี่เลยนะอ่าเศษทองนี้ก่อนเลยนะครับฟันฉลามอ่าธรรมดานะครับอ่าฟันฉลามบอสนะครับอ้าว แล้วก็มีเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เรือพังเรือพังเลยครับอ่านี่มามามาเริ่มตัวแรกเลยนะครับอย่าให้เป็นการเสียเวลา เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โหตกน้ำตกน้ำตกน้ำกล้าแทกไปก่อนเลยนะครับโอเคตัวนี้ไม่ยากนะครับเล่นไม่ยาก เราสามารถอ่ายืนบนหินที่นี่นี่มีพื้นที่หน่อยนะครับดึงมันมาดึงมันมา ถ้าเกิดว่าเรือแตกอย่างนี้ก็มาเล่นบนหินได้เลยนะครับผมหินเล็กๆนี่นะ นี่คุณผู้โอ้ <laughs> ก็ยังโดนกัดได้นะครับก็ระวังกันนิดนึงนะ ก็ตีไปเลยครับผมอ่า ตายไม่ยากนะพวกนี้ เออจะโอ้โหจะตายจะตาย อือหืออย่าทำเป็นเล่นนะครับในทะเลนี้อ่าก็จะได้เป็นฟันฉลามมานะอันนี้ drop ไม่ยากนะครับสามารถล่าได้ทั่วไปเลยนะแล้วก็น่าจะเจอบ่อยที่สุดแล้วนะครับในบรรดา อ่าที่ออกเรือไปนะครับมันจะพุ่งมาหาตัวเรือเลยนะครับไม่ใช่ว่าพุ่งมาหาตัวเรานะเราต้องดึงมันออกจากเรือหน่อยนะครับไม่งั้นเรือก็จะพังเหมือนที่ผมเป็นไปเมื่อกี้ <laughs> อ่ะอย่างแรกไปแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้านี่นะเจ้าฟันฉลามนะครับ ต่อไปไปดูกันเลยว่าผมจะเจอตัวอะไรนะครับผม อ่ะทีนี้มาดูการเสกเรือกันก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่สำหรับคนที่มาที่เกาะนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเสกเรือให้ดูด้วยนะครับหากใครที่อยากจะได้เรือแบบเดียวกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเรือฟรีนะเพราะว่ามีเลือดที่เยอะนะ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะครับผมไป อ่าถ้าเกิดคุณผู้ชมวาร์ปมาหรือมา save จุดเกิดไว้ที่นี่นะครับก็จะมาอยู่ฝั่งที่เป็น safe zone อย่างนี้นะ ในการออกเรือนะครับผมจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับเพราะว่ามองดูแล้วว่ามันใกล้กับทะเล เขตทะเลที่ทำภารกิจมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าออกขวาไปก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าเขตทะเลนะ ถ้าข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็จะไม่มี safe zone นะครับ ก็ระวังโดนตุ๋ยได้ <laughs> ระวังโดนตุ๋ยด้วยนะครับ มา มาเสกเรือกันเลยครับ มาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ แล้วก็กดต่อไปครับ อ่า ใน ในหน้าแรกมันจะเป็นเรือที่ เติมจาก game pass นะครับ ก็เราไม่มีนะครับ <laughs> สองลำนี้นะครับ อันไหนก็ได้นะ ห้าพัน ซื้อเลย ผมเอาลำนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ก็ขับตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องเกี่ยวกับใครเลย ไปเลยครับ พุ่งตรงไปเลยนะ เอา เอา ไม่นั่งแล้วเฮ้ย โอเค ไปครับ ตัวแรกออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือฉลามน้อยนะ ที่จะพุ่งมาหาตัวเรือนะครับ การหลบหนีก็ไม่ยากนะครับ ตรงไปเรื่อยๆเลย ความเร็วของเรือเราเนี่ยมันไล่ไม่ทันนะครับ แต่อาจจะได้รับ damage นิดหน่อยนะครับผม ออกเรือตรงไปเรื่อยๆเลยนะ หลบหินนิดหนึ่งนะครับ อย่าตรงอย่างเดียวนะครับ ไม่หลบอะไร <laughs> เออ ตรงไปเลย โอเค ตอนนี้ปิรันย่าบินมาที่เรือเราเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าการปราบมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับการสู้กับมันนะ เพราะว่าตัวนี้จะมี skill ที่ขัด โอ้โห เรือผีมาด้วย โอเคเลย มามามา เราต้องกำจัดทีละอย่างเลยครับ เดี๋ยวผมขอลากไอ้เจ้านี้ออกมาก่อนนะ ทีนี้ผมจะออกจากตัวเรือนะครับ เป้าหมายของมันคือตัวเรานะ โอเค แล้วก็แปลงร่างนะครับ การสู้กับมันก็พยายามเปิดฮาคิเอาไว้นะครับ ฮาคิสังเกตนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่เปิดเนี่ยมันอาจจะขัด skill เราได้นะครับ นี่นะ แล้วก็พ่นไป อ่า ก็จะได้ Electric Wing มานะครับ โอ้ โอ้โห วันรวมญาติเหรอ ตอนนี้ อืม ไอ้เจ้าพวกนี้ก็จะมาพร้อมกับ ตัวเรือผีนะครับ โอ้โห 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 ดูครับ <laughs> เราต้องพยายามหลบออกมาก่อนนะครับ ไม่งั้น damage ที่ได้รับเนี่ยค่อนข้างหนักหน่วงเลยนะ การสู้กับเรือผีนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะ สู้กับเรือผีนะครับ ถ้าเกิดว่าจะหลบหนีนะ ก็ให้ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ อย่าเลี้ยวนะ โอ้โห แล้วไอ้ตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ ผมขอปล่อยไว้ก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นเรือแตกแน่นะครับ ผมตาย โอเคเอาออกเรือมาใหม่อีกครั้งแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับที่สู้กับปิรันย่าบินนะครับ เราก็จะได้เป็นตัวนี้มานะ Electric Wing นะครับ ตัวนั้นก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า damage ที่ได้รับเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะ ก็อย่างที่บอกว่าพยายามออก skill ให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าเป็นผลมังกรเนี่ยก็ต้องเปิดฮาคิสังเกตเอาไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะออก skill นะ โอเค ส่วนการหนีก็ขับเรือหนีได้เลยนะครับ ขับเรือหนีไปเรื่อยๆเหมือนฉลามเลยนะ มันก็จะหายไปเองนะครับผมง่ายๆนะ ส่วนโอกาส drop นี่ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ในกลุ่มหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะ ส่วนใหญ่ผมจะได้แค่อันเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปได้เลยนะ ที่ยังเหลือก็ บาตะกี้เรือผีนะครับ แต่เรือผมแตกซะก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอดูรอดู โอเค ตอนนี้เรือผีได้ปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับ เอาล่ะครับ จังหวะนี้ โอ้ย เดี๋ยว <laughs> ท้องฟ้าก็มืดอีกแล้วนะครับ สงสัยได้รีเกมกันอีกแล้วแน่เลยนะครับ อ่ะ มาสำหรับการหลบหนีนี่ครับ ถ้าเกิดว่ามันปรากฏตัวขึ้น มันก็จะไปอยู่ด้านเกือบหลังเรือเลยนะ เราก็สามารถพุ่งตรงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ อย่าเลี้ยวนะ ถ้าเลี้ยวเหมือนผมก็จะโดนยิงนะครับ เพราะว่าวิถีกระสุนเนี่ยค่อนข้างออกไปด้านด้านข้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยวเนี่ยมันก็เหมือนพุ่งเข้าไปหากระสุนเลยนะครับ โอ้โห แล้วฝนตกตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมหลบนิดนึงก็ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาสองคนนะครับ สองคนขึ้นไปนะก็ต้องมีคนขับเรือหนึ่งคนนะครับ คนขับเรือก็สามารถยิงปืนใหญ่ไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่า ช่วยทำ damage ให้เพื่อนที่ลงไปตีนะ อย่างน้อยเราก็ได้แน่ๆนะครับ ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับ สำหรับคนที่ขับเรือนะ ตรงนี้ก็เพื่อปกป้องเรือนะครับ save เรือ save ตัวเลือดของเรือนะครับ ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะงั้นแล้วก็ต้องมีคนขับหนึ่งคนแน่ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไปสองคนขึ้นไปนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะโซโล่นะครับ อ่ะ โซโล่ทำอย่างไรนะครับ หลักการง่ายๆเลยนะครับ บนเรือไปให้มันอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็พุ่งเข้าชนเลยนะ เออ ทีนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของคุณผู้ชมแล้วนะครับว่าจะสามารถ อ่า ปิดเกมได้รวดเร็วหรือเปล่านะครับ เอา ทีนี้ผมก็จะ พยายาม ถล่มให้ได้มากที่สุดนะครับ ก่อนที่เรือของผมจะพังไปนะ เออ เอา เอา อ่า แตกไปหนึ่งนะครับ แล้วเรือเราก็แตกตามไปด้วยนะ นี่ นี่คือหลักการของการโซโล่นะครับ ถ้าเกิดว่ามุมดีหน่อยนะครับ มุมดีจนที่ เรือลำที่สองไม่สามารถยิงเราได้นี่เราก็มีโอกาสเก็บได้สองลำเลยนะครับผม แต่โดยรวมแล้วก็ยากอยู่ดีนะครับ เพราะมีไอ้หนอนทรายเนี่ย ไอ้พวกเงือกคอยเติม damage ให้พวกเรืออยู่ด้วยนะครับ ส่วนผลตอบแทนที่เราจะได้รับจากเรือผีนะครับ นั่นก็คือเจ้าทองของคนโง่นี่เลยนะครับผม มีสองลำใช่ไหมก็จะได้ลำละสามนะครับ ถ้าเก็บสองลำได้ก็จะได้หกก้อนเลยนะครับผม โอ้โหมาแล้วนะครับ นี่เรือโจรสลัดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะ เรือผีจะมีใบเรือที่ขาดลุงลิงนะครับ ส่วนเรือโจรสลัดก็จะเหมือนเรือทั่วไปเลยนะ มันก็จะปรากฏตัวขนาบเรือเราสองข้างนะครับ แล้วก็ตัวแม่ทัพเรือเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าเลยครับ ถ้าเกิดว่าหลบหนีคุณผู้ชมก็เลือกสักทางหนึ่งเลยนะครับ ดูดีๆนะ พอปรากฏตัวปุ๊บคุณผู้ชมต้องเลี้ยวทันทีนะครับ เลี้ยวออกข้างแล้วก็วนไปด้านหลังเรือของเรือใหญ่ของพวกมันนะครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะ มันก็จะยิงเราไม่โดดเลยนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะสำหรับการจัดการตัวเรือผีหรือว่าเรือโจรสลัดนะครับ คนที่เป็นคนคุมเรือนะครับ หากว่ามาหลายคนก็สามารถยิงได้เลยนะครับ ยิงบนยิงจากบนเรือได้เลยนะซ้ำไปอย่างนี้เลยนะครับเออเอาแตกไปหนึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้ ยิงไปยิงไปนะครับ เติม damage ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็มีสิทธิ์ได้ตัวเงินม่วงด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ตัวทองของคนโง่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนคนที่โซโล่นะครับ โซโล่ก็หลักการเดียวกันเลยนะครับ ใช้วิธีเดียวกันเลยสำหรับเรือผีและก็เรือโจรนะครับ ก็คือหักพุ่งชนมันไปเลยนะครับ เออ ทีนี้เราก็ถล่มมันเลยครับผมหือแต่เราต้องเล็งเรือเล็กก่อนนะครับ นั่นคือหัวใจสำคัญนะ เล็งเรือเล็กก่อนนะครับ เออ เพื่อลด damage นะครับที่ตัวเรือเราจะได้รับนะครับ อ่าโอ้โหเท่านี้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จเลยนะครับผม เออง่ายไปละ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ส่วนผลตอบแทนที่เราจะได้รับจากเรือโจรสลัดนะครับ นั่นก็คือตัวทองของคนโง่นะครับลำละหนึ่งก้อนเลยนะเฮ้ยใครที่โซโล่ก็ต้องเก็บอยู่แล้วนะ เพราะว่าค่อนข้างง่ายกว่าตัวเรือผีนะครับผม ซึ่งในการโซโล่นะครับ ผมถึงบอกไงครับว่าถ้าเกิดว่าเรามาล่าทองของคนโง่นะครับ ก็เก็บตัวเรือโจรสลัดไปด้วยเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าในเรือผีเนี่ยเราสามารถเอาไปได้แค่ลำเดียวอยู่แล้วนะครับ โดยหลักการ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรือผีและก็เรือโจรสลัดมาในไล่เลี่ยกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้หกก้อนเลยนะครับ ในการเดินเรือในรอบนั้นนะ ก็ถือว่าต้องเก็บแน่นอนนะครับ ทั้งเรือผีและก็เรือโจรสลัดเลยนะครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เหลือสิ่งสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าบอสฉลามนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีวิธีรับมือกับมันยังไงนะครับ หากเราโซโล่นะครับ โดยรวมก็ถือว่ายากมากอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า <laughs> ไม่ระวังตัวนะครับ การสู้กับมันเนี่ยต้องมีสติมากๆเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคมันมาแล้วนะครับ เออ ได้เจอกันสักทีนะครับมา ทีนี้อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหมันเล่นเรือผมก่อนเลยนะ อ่ะแปลงร่างเลยแล้วกันนะครับมา มาดูวิธีการปราบเจ้านี้กันเลยนะครับ อันดับแรกนะ เราควรจะ nerf เลือดมันสักทีสองทีก่อนนะครับ ในตอนที่เจอหน้ากันแรกๆนะครับ แต่ทำไม่ได้แล้วจริงๆก็มาเลยครับ สำหรับผลมังกรนะครับ แล้วก็โซโล่อย่างนี้นะ ผมก็จะพยายามบินให้ต่ำนะครับ เพื่อรับ damage อยู่บ้างนะครับ แล้วก็สลับออก skill โอ้โหเนี่ยจะมีบางครั้งที่ skill แล้วไม่คิด damage นะครับ ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ อย่าให้เสียเปล่านะครับ มาทีนี้อันดับแรกนะครับ เราควรมองหาก้อนหินที่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็พามันเข้ามาใกล้ๆก่อนนะ เป็นอันดับแรกเลยนะครับ พามันเข้ามาให้ใกล้ที่สุดนะ อย่าบิน บินแบบบินตั้งหน้าตั้งตาบินนะครับ เดี๋ยวมันจะหายไปนะ ตัวบอสนะครับ ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าทีนี้เราก็สลับออก skill ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า สำหรับผลมังกรนะครับทำไมต้องรับ damage นะ เพราะว่าเราจะได้เกจมังกรอยู่นิดหน่อยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยเราอยู่บนฟ้าได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ออก skill ไปเรื่อยๆเออ มา เออโดยรวมผลมังกรก็ถือว่าค่อนข้างโกงนะครับ โกงในที่นี้ก็คือในจังหวะที่บอส skill นะครับ จะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยนะครับ เพราะว่า ในสถานะมังกรนี้แบบ หยุดยั้งเราไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> โอเค ทีนี้โอ้ โอ้โหใจเย็นใจเย็นนะ <laughs> จริงๆเราควรจะ กะประมาณนะครับว่าเกจมังกรใกล้จะหมดแล้วก็บินขึ้นมารอได้เลยนะครับ อ่าทีนี้พยายามอยู่ตรงยอดสูงสุดเอาไว้นะครับ อย่างนี้นะ นี่แล้วบอสก็จะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ จังหวะนี้เราก็พักร่างกายเอา แล้วก็ผมจะทำอย่างนี้ครับ แวะออกมา skill บ้างนะครับ เป็นครั้งคราวนะ เมื่อพร้อมนะครับ นี่แล้วก็ flash step เข้ามาที่เดิมนะทำอย่างนี้วนไปเรื่อยจนกว่าจะแปลงร่างได้อีกครั้งนะครับ มา โอเค ตอนนี้เกจก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตัวบอสเองก็ใกล้จะตายแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสังเกตนะครับ ผมจะไม่ใช้ skill C เลยนะครับ นั่นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ultimate ของผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์กับ ในการฟาร์มเจ้าบอสนี้เลยนะครับ ultimate มันจะเน้นไปทางตกกระทบนะครับแล้วก็ค่อยกระจาย damage นะ แต่ถ้ามาใช้กับตัวนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะครับ <laughs> ก็เลยใช้เป็นเจ้าตัว skill Z กับ X ก็พอนะครับ อ่าอย่างที่บอกว่าเมื่อเกจจะหมดก็ขึ้นมารอได้เลยนะครับ นี่แล้วก็ทำเหมือนเดิมเด๊ะๆเลยนะครับ จ่าย damage ให้ได้เยอะที่สุดนะ การโซโล่บอสเนี่ยก็จะตกอยู่ที่แปลงร่างสองครั้งนะครับตั้งแต่แปลงร่างตอนเจอหน้ากันเลยนะแปลงร่างแล้วก็กลับไปร่างคนแล้วก็แปลงร่างอีกครั้งแล้วก็จะสิ้นสุดตรงแปลงร่างเป็นคนในครั้งนี้นะครับ อ่า แตกเรียบร้อยโอ้โหได้ดวงตามาด้วยโคตรดีนะ <laughs> โอ้โหเป็นอะไรที่ผมดีใจที่สุดแล้วล่ะครับสำหรับการได้ดวงตาเจ้านี่มานะครับในการล่าบอสนะครับสิ่งที่จะได้แน่ๆก็คือเจ้าฟันสีเขียวนี่เลยนะครับจากที่ drop จากบอสนะแล้วก็จะมีดวงตานี้นะครับซึ่ง rate มันต่ำโคตรๆเลยนะครับ ไม่รู้จะต่ำไปไหนนี่ครับมันทำให้การล่าเนี่ยยาก ยากมากๆเลย <laughs> พูดตรงนี้เลยนะครับ คิดเอาว่าอ่าผมมีปัญหาก็คือผมได้ craft ตัวสมอเรือที่ใช้ล่าบอสเลือด หนึ่งแสนเก้าหมื่น ไปแล้วนะครับแล้วก็ได้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวไปติดตามดูตอนที่ คลิป ตัวล่าสมอได้ปล่อยออกมานะครับไปดูว่าปัญหานั้นคืออะไรนะ <laughs> แต่น่าจะเดาไม่ยากนะเพราะมันหายไปแล้ว <laughs> นี่ครับนี่คือสิ่งที่น่าเสียดายนะครับเอาเป็นว่าในสามสิบสองอันนี้ได้แบบ ผมได้ไม่ถึงสิบอันนะครับในสำหรับดวงตานะไม่ไม่ถึงสิบคู่อ่ะโอ้โหมันมันแย่มากๆเลยครับเรทคือมันแย่สุดๆไปเลยนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจนะครับคนที่มาล่านะผมว่าคิดอย่างคิดแบบเดียวกันแน่นอนนะ <laughs> ใครที่ drop ทุกที drop แบบค่าทีไรก็ได้อย่างเงี้ยบอกผมด้วยกันแล้วกันนะครับคุณคือผู้โชคดีนะ <laughs> คือมันล่ามายาวนานมากนะครับหลายวันแล้วนะครับเอาจริงๆตั้งแต่เริ่มมีการถ่ายทำขึ้นมานะครับ <laughs> ถือเป็นอีเวนท์ที่ผมให้ขึ้นแทนอันดับหนึ่งไปเลยนะครับสำหรับความยากในการล่านะครับแซงหน้าบอส category วี สอง ขึ้นไปแล้วนะครับ <laughs> ความยากในที่นี้ไม่ใช่ว่ายากในการล่านะครับอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ อาจจะมีปัญหาทางด้านผลปีศาจนะครับหรือว่าผลปีศาจไม่เอื้ออำนวยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ความยากอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อคุณผู้ชมออกเรือไปแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอตอนไหนนะครับ แล้วบางทีก็อาจเรือแตกก่อนเลยก็มีนะครับ แล้วก็หากเจอบอสอย่างเงี้ยบอสฉลามนะครับ หรือว่าเจอตัว Electric Wing นะครับ เจ้าปิรันย่าบินนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับดวงตาหรือว่า Electric Wing นะครับ Electric Wing นี้ก็จะ drop หนึ่งกลุ่มก็จะมีหนึ่งอันก็มีหรือไม่มีก็มีเหมือนกันนะครับ เออ มันยากจริงๆนะครับ ยากสุดๆไปเลยนะครับ <laughs> สำหรับผลนะครับ ผลปีศาจที่ผมมองแล้วว่าสู้ไหวนะครับ สู้ไหวแน่ๆก็มีผลมังกรนะครับ ที่เอามาโซโล่ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าประกอบกับเทคนิคนี้นะ <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้เทคนิคนี้ต่อให้ใช้เป็นเผ่าฉลามเนี่ยก็ตายนะครับ ผมว่าตายแน่ๆนะ damage แรงมากนะครับ แล้วก็ผลพระอ่าผลพระนี้ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ แต่บางคนก็ไม่ไหวนะ จากที่ผมได้เห็นมากับตานะครับ ตายต่อหน้าผมเลยนะ <laughs> แล้วก็ผลแมกมานะครับ อันนี้ใช้กันเยอะนะ เพราะว่าจ่าย damage ได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าประกอบเทคนิคนี้ยังไงก็ไหวแน่นอนนะครับ ผลแสงอันนี้ผมว่าก็ไหวนะ แต่ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ ส่วนตัวผมเคยใช้ผลแสงมาก็คิดว่าไหวนะครับ ต้องตื่นด้วยนะ ถ้าตื่นเนี่ยมันจะเลี้ยวได้นะครับ ซึ่งง่ายมากนะครับในการรอ skill อ่า แล้วก็ skill ส่วนใหญ่ก็เป็นการพักบนอากาศได้ด้วยนะครับ นั่นเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของผลแสงเลยนะ ผมคิดว่าไหวนะครับ แล้วก็แมมมอส แมมมอสก็ไหวนะครับ บางคนก็ยังไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> แต่มันสแปมได้นะครับ ผลที่ spam skill ส่วนใหญ่ได้ก็ไหวอยู่แล้วนะครับ ฟินิกอ่า ฟินิกผลควันก็ไหวนะผมว่านะ skill บินของมันก็ทำ damage กับภาคพื้นได้ด้วยนะครับผม ส่วนใครมีผลอื่นๆนะครับที่คิดว่าไหวนะ ประกอบกับเผ่าอะไรก็ตามนะ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้สำหรับผู้ที่กำลังล่าอยู่นะครับผม โดยรวมเทคนิควันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม คิดว่าคุณผู้ชมคงได้เทคนิคไปไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไปปรับหรือว่าประยุกต์ใช้กันได้เต็มที่เลยนะครับอ๋อและที่สังเกตในการล่าบอสอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ข้ามไปที่ทะเลที่หกเลยนะครับ เพราะว่าเทคนิคการโซโล่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะต้องใช้พื้นที่และก็การมองเห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าข้ามไปทะเลที่หกเนี่ยมันมืดนะครับ พอมืดแล้วการเคลื่อนไหวหรือว่าการคาดเดาหรือว่าการควบคุมเนี่ยอาจจะแย่ลงได้นะครับ ใครที่ไหวก็ทำดูได้นะครับ ผมเคยสู้กันมาแล้วนะครับ ในทะเลมืดนะครับ ก็สู้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมองเห็นตัวหินสูงนี้ได้ ก็เทคนิคนี้ใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับผม โอเค ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปไปจากกับผม RKLUX นะครับ ส่วนคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ได้เลยนะครับ มีเทคนิคดีๆก็เมนต์บอกกันด้วยก็แล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ Yeah.